หนาหูไง เพราะว่าตัวเองไปเล่นกินนารีสีรุ้งแล้วบอกว่าอินติดมาหรือ
อืม
อ๋อใช่ใช่
เปล่า แล้วก็ไม่ใช่เลื่อนแค่แบบว่า2 ครั้ง3 ครั้งคู่นี้เขาบอกว่าเลื่อนเป็นสิบสิบรอบแล้ว จนแบบว่าเอ้ยตกลงคู่อื่นที่เขาแบบไม่ได้มาเนี่ยเขามาแซงหน้าไปแล้ว
นะคู่อื่นที่แบบว่าไม่เคยมีข่าวแว่วๆว่าจะแต่งเลยนี่เขาแต่งกันไปหมดแล้ว
อ๋อ ใช
ค่ะ แต่เอออกมาแก้แทนแฟนสุดที่รักนะคะบอกว่าไม่ได้เป็นเก้
่
ไม่ได้เป็นเก้งไม่ได้เป็นกวาง
อืม
นะเป็นผู้ชายผู้ชายนี่แหละ
ใช่ ข่าวเอามาจากไหนเขาบอกว่าที่เขาเลื่อนเพราะว่างานมากกว่า
ใช่เวลาแบบว่ายังไม่ค่อยตรงกันหรือว่าอาจจะลงธุรกิจใหม่ๆอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยยังไม่มีเวลาเนาะ
ค่ะ คู่นี้ก็ต้องดูอีกทีเพราะว่ารักกันมา 9 ปีนะคะ เป็น 9 ปีที่แบบว่าสู้อะไรมาด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่หรอกมั้ง นะ ไปกันอีกนี่หนึ่งดีกว่าคู่นี้
อันนี้คู่นี้ก็9 ปีเหมือนกัน
น่าอิจฉาเนาะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่ป๊อกปิยธิดานะคะได้มั่นแล้วกับพี่ตั๊กนภัสกร
ค่ะ แต่เราไปอยู่ไหนมาทำไมเราไม่รู้เขามั่น
อืม
เขาบอกว่ามันเงียบ
กัน อ๋อ
เขาก็แลกแหวนกันไง
ๆเนาะ
รู้กันแค่สองคน
ตายแล้ว <laughs> เรื่องมีพวกเรารู้อีกตอนนี้คนทั่วทั้งประเทศรู้แล้วนะ
ตอนนี้เริ่มรู้แล้วเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเริ่มเป็นข่าวมาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็ประมาณกลางปีนะคะ ปี 54 กลางปี 54ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูฤกษ์อีกทีนึงถ้าพร้อมก็แต่งเลยเพราะว่า มันก็แบบคบ
9 ปี
พร้อมแล้วไง
กันมานานแล้ว
แล้วนะ
อายุก็พร้อม
เลขกำลังสวยแล้ว
งานก็ลงตัวกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะแค่นั้นแหละเนาะ
แล้ว อืม
Lucky in game Lucky in love จริงๆเลยค่ะ
น่าอิจฉามากๆค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นแค่เพียงส่วนน้อยเท่านั้นสำหรับข่าวที่เรานำมาเสนอ
น้ำจิ้มเท่านั้น
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูแบบว่าเต็มๆแน่นๆต้องมาสมัครเป็นสมาชิกกับเราเยอะๆ ตอนนี้โปรโมชั่นเพียบเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ หากท่านต้องการรับชมการทดลองออกอากาศฟรีของเรานะคะ ที่มีมากกว่า 10 ช่องค่ะ ซึ่งพิเศษสุดๆ ค่ะ เราขยายเวลาให้ท่านได้ดูฟรียาวไปจนถึงต้นปีหน้าเลยทีเดียวค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะคะ
ค่ะ
เพียงแค่ท่านต้องปรับจานดาวเทียมค่ะ แต่ต้องอธิบายก่อนว่าจานดาวเทียมคือจานกลมๆดำๆใหญ่ๆค่ะ ที่อยู่บนหลังบ้านของท่านนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และปรับจากตำแหน่งเดิมของท่านนะคะ มายังตำแหน่งใหม่ของเราค่ะ Satellite SES 1 นะคะ หรือชื่อเดิม AMC4 ค่ะ ที่ตำแหน่ง 101 West ค่ะ
ค่ะย้ำนะคะย้ำว่าวิธีปรับเนี่ยนะคะง่ายมากค่ะ เพียงแค่ต้องอัปเดตนะคะ กล่องรับสัญญาณของท่านตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้
ใช่แล้ว
ต่อจากนั้นนะคะก็ปรับจานดาวเทียมนะคะของท่านโดยหมุนตามเข็มนาฬิกา 4 องศา ก็จะเจอตำแหน่ง SES 1 หรือว่า AMC4 ของเรานะคะ แค่นี้ก็จะดูช่องที่ได้มากกว่า 10 ช่องแล้วล่ะค่ะแบบฟรีๆด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะวิธีการอย่างละเอียดในการปรับจานนะคะแล้วก็รายชื่อตัวแทนในการปรับจานที่ได้ลงทะเบียนกับเราไว้เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.tvpoolus.com ค่ะหรือว่าโทรสอบถาม Customer Service ได้ที่ 18009212595 นะคะยังไงก็ตามค่ะถ้าหากท่านไม่สะดวกด้วยปรับจานด้วยตัวเองเนี่ยสามารถเรียกช่างในพื้นที่ของท่านได้ค่ะถ้าสนใจก็เรียกได้เลย
ค่ะ ต้นปีหน้านะคะ รับรองว่าจะได้ดูจุใจมากกว่า 40 ช่องค่ะ เพราะเราจะทำการแจกกล่อง ทีวีพูล Satellite Box นะคะ ฟรีค่ะ ย้ำนะคะว่าเราจะไม่ขายค่ะ เราแจกฟรีค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้นะคะบอกว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีค่ะ หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยไปหลอกขายกล่องค่ะ และอ้างว่าเป็นทีมงานจากทีวีพูลนะคะ ต้องระวังกันให้ดีค่ะ เพราะเราแจกฟรีจริงๆ
ค่ะหลังจากได้รับกล่องแล้วนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ และค่าเปิดบริการใช้ บริการใช้เท่านั้นนะคะ
ช่วยใช้กล่องค่ะ
ก็คือมีค่า deposit box นะคะ ค่ามัดจำกล่อง 70 เหรียญจะคืนให้นะคะ หลังจากที่ท่านเนี่ยนำกล่องรับสัญญาณของเราเนี่ยไปคืน โดยไม่มีกำหนดระยะเวลาคืนเมื่อไหร่ได้เงินคืนเมื่อนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่าที่ 2 ค่ะ activation fee ค่าเปิดบริการใช้กล่องจ่ายเพียงแค่ 30 เหรียญเท่านั้นนะคะ จ่ายครั้งเดียวตอนเปิดกล่องค่ะ
ค่ะแล้วก็หลายคนนะถามเข้ามาว่าค่าสมาชิกแพงไหมนะคะค่าสมาชิกเพียงแค่150เหรียญต่อปีค่ะหรือว่าถ้าไม่อยากสมัครเป็นรายปีก็สมัครเป็นรายเดือนได้ค่ะเพียงแค่20เหรียญเท่านั้นนะคะแค่นี้ก็ได้รับชมช่องที่มากกว่า40ช่องส่งตรงสดๆจากประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะหากท่านทำการจองกล่องรับสัญญาณของ
ค่ะ
TV Pool นะคะภายใน 31 ธันวาคมนี้นะคะท่านจะได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิกฟรี 3 เดือนค่ะหลังจากวันที่เปิดใช้บริการกล่องนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะเข้ามาลงทะเบียนนะคะกันเยอะๆค่ะถือว่าที่นี่ที่เดียวนะคะที่เป็นประวัติการค่ะแต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปนะคะสำหรับท่านที่จองกล่องหลัง
อืม
31 ธันวาคมค่ะท่านยังคงรับสิทธิพิเศษดูฟรีนาน 1 เดือนค่ะหลังจากวันที่เปิดใช้บริการกล่องเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะที่เราก๊อฟได้บอกไปนั้นเขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มจริงๆนะคะยังไงฝากให้ไปพิจารณาด้วยค่ะแต่ถ้าหากว่าท่านนะคะตัดสินใจไม่สมัครเป็นสมาชิกค่ะท่านจะยังสามารถรับชมช่องรายการเหลือกว่า
ค่ะ
10 ช่องนะคะซึ่งเป็นช่อง Basic Channel ค่ะรวมทั้งช่อง TGN นะคะก็จะยังอยู่กับคุณผู้ชมนะคะเหมือนเดิมอย่างแน่นอนพบกับพวกเรานะคะได้ทางช่อง TGN แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะถ้าหากท่านต้องการได้รับสิทธิ์ในการปรับจานฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถโทรมาลงทะเบียนได้ที่ call center ของเรานะคะแต่ว่าต้องรอคิวนิดหน่อยแต่ว่าท่านใจร้อนนะอยากดูวันนี้พรุ่งนี้เลยเนี่ยสามารถเรียกช่างในพื้นที่ของท่านได้ค่ะหรือว่าเข้ามาดูรายละเอียดนะคะที่เว็บไซต์ของเราได้แต่ว่าต้องเสียค่าบริการนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ
เรียกว่าคุ้มถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะได้ชมช่องที่มากกว่า 40 ช่องส่งตรงจากประเทศไทยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้พวกเรา3คนหมดเวลาแล้วนะคะซิล่าค่ะ
ตุ๋ยค่ะ
ลูกกอล์ฟค่ะ
พบกันใหม่ที่นี่ที่เดิม tvpoolworld วันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ